อื้อหือ อื้อหือ อืม คนอีสานเพิ่นว่า คันแซ่บกว่านี้ก็มีแต่ก้อยเท่านั้น อืม ก้อยขมต้มเปื่อยคันแซ่บกว่านี้อันนี้คนอีสานเนาะอืม อืม ส้มตำครับพี่น้องส้มตำไข่ต้ม ไก่ย่าง ผักก็มีครับข้าวเหนียว อาหารอีสานบ้านเราครับพี่น้องมามาแซ่บๆนำกันครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับมาพบพ้อกับผมจึงกึ่ง Channel เวลาหิวอีกคือเก่าพี่น้องมาพี่น้องมา กินส้มตำคือ ส้มตำไข่ต้มแล้วก็ไก่ย่างไก่ย่างก็มี ข้าวเหนียว แล้วก็ แคบหมูพี่น้อง ของแซ่บบ้านเฮาเลยแหละครับนะ แคบหมู กรอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยเด้อครับเด้อมาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกัน อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง <laughs> ผักก็มีถั่วพูกับผักบุ้ง มามาพี่น้องมา บ่ได้ทำเองดอกซื้อเขามา กินผู้เดียวคือเก่าจึงกึ่งคือเก่าพี่น้อง อืม อืม ไข่ต้ม อืม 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 แซ่บคือเก่าพี่น้อง อืม มาเด้อพี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองนาบ้านไกลบ้านใกล้ ฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งเบิดแหละครับ อืม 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 ส้มตำเผ็ดๆกับไก่ย่าง อืมสุดยอดพี่น้อง อาหารอีสานไข่ต้มก็มีบัดนี้อืม อืมแคบหมู อืม อืม ไก่ย่างพี่น้องไก่ย่าง อืม อื้อหือ อาหารบ้านๆพี่น้องแต่ก็แซ่บเด้ อืม แซ่บก็แซ่บแบบบ้านๆนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อืม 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 อื้อหือ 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 อืม คนอีสานเพิ่นว่า คันแซ่บกว่านี้ก็มีแต่ก้อยเท่านั้น อืม ก้อยขมต้มเปื่อยคันแซ่บกว่านี้อันนี้คนอีสานเนาะอืม อืม